จบลงไปเรียบร้อยนะครับ ผ่านไปอีกหนึ่งนัดครับ เข้าสู่โค้งสุดท้ายจริง ๆ แล้วครับ กับ ห้า นัดสุดท้าย ณ ตอนนี้ครับลิเวอร์พูลของพวกเรานะฮะ ยังคงอยู่ในเส้นทางครับ ไม่รู้ล่ะจุดจบจะเป็นยังไงเส้นชัยจะเป็นใคร สุดท้ายครับณตอนนี้ครับต้องบอกว่าเราเก็บผลการแข่งขันที่ต้องการได้นะครับ แล้วก็กลับมาอยู่ในเส้นทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็หวังว่าจุดจบหรือว่าจุดที่มันเป็นเส้นชัยเนี่ย มันจะเป็นจุดที่ทำให้พวกเราสมหวังก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าณตอนนี้ครับขอบคุณไว้ก่อนเลยกับผู้สนับสนุนใจดีของเราเหมือนเช่นเคยครับ ขอบคุณด้วยนะครับกับ New Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น Hybrid Empower Your Journey นะครับลุยไปอีกขั้นกับขุมพลัง Hybrid พร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ที่ยกระดับความคุ้มค่า และท้าทายด้วยราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ พร้อมให้ขับฟรี ๆ ไปอีก เก้าสิบ วันนะครับ หรือว่าจะเลือกผ่อนนานสูงสุดเนี่ย เก้าสิบเก้า เดือนนะครับ เดือนละ แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก บาทก็ได้นะครับ โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้นะครับ มีจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้น แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปได้เลยนะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะเข้าไปสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ เอาละครับ ผ่านพ้นไปนะครับ เกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเชื่อว่าหลายๆคนมีความไม่มั่นใจอยู่นะครับ เพราะว่าฟอร์มช่วงหลังของพวกเราก็ต้องยอมรับว่าไม่ดีเอาซะเลยครับ เกมรุกติดติดขัดขัดเกมรับก็หละหลวมเป็นทิชชู่เปียกน้ำเลยนะครับ แล้วก็เกมนี้ครับก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งเกมที่ยากเย็นแสนเข็ญยากแสนสาหัสเหมือนเดิมครับ ครึ่งเวลาแรกนะครับอ่ะก่อนจะไปว่าถึงรูปเกมคร่าวๆเนี่ยเอามาดู สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นเมื่อคืนนี้กันก่อนนะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะ เป็นไปตามที่ข่าวลือมันมีหลุดออกมาก่อนเริ่มเกมสัก สองถึงสาม ชั่วโมงครับ ว่าโมซาลาห์แล้วก็ดาร์วินนูนเยสครับจะถูก drop เป็นตัวสำรองนะครับ อาจจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ไม่รู้แหละ จะด้วยเหตุผลด้วยฟอร์มการเล่นส่วนตัว หรือว่าจะด้วยเหตุผลว่าอ่าช่วงนี้เดี๋ยวมันมันต้องมีเกมถี่มันต้องมีเกมเยือน สาม เกมติดต่อกัน จะเป็นการพักหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ครับ แต่ว่าเมื่อสุดท้ายเจอร์เกนคล็อปเลือกแบบนี้ครับ สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นที่ลงสนามเมื่อคืนนี้ก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ผู้รักษาประตูอลิสันเบเกอร์ แนวรับแบ็คขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ แนวรับปรับจากโกนาเต้มาเป็นจาเรลคอนซ่า เล่นร่วมกับวอร์จิลฟันไดนะครับ แบ็กซ้ายก็ต้องเป็นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับ ส่วนในแดนกลางก็พักเพียบเลยนะครับ คนที่ลงสนามเมื่อคืนนี้เป็นวาตารุเอนโด เล่นร่วมกับไรอันกาเฟนแบก แล้วก็ทางด้านฮาวิเอเลียตเออ เกือบลืมชื่อ เป็นฮาวิเอเลียตนะครับ ส่วน สามประสานแดนหน้าครับ ก็เป็นหน้าที่ของเดียโกโชต้านะครับ เป็นหน้าที่ของโคดี้กักโป แล้วก็หลุยดีอาร์สนะครับ โดยเริ่มเกมหลุยดีอาร์สไปยืนทางฝั่งขวานะครับ แล้วโคดี้กักโปก็ไปยืนทางฝั่งซ้าย โดยมีทางด้านเดียโกโชต้าเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ ฟอร์มการเล่นเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ถ้าดูจากครึ่งเวลาแรก ถ้าไม่นับลูกฟรีคิกของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็ต้องยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งเกม เป็นอีกหนึ่งครึ่งเวลาแรกที่ ไม่ดีเอาซะเลยครับ ดูไม่มีมิติไม่มีไอเดียในการเข้าทำใดๆทั้งสิ้นเลยครับ ดูเป็นเกมที่เหนื่อยๆเนิบๆเฉยๆโอเคครับบุคลิกนักเตะหรือว่า character ที่ใส่ลงไปในสนามของของลิเวอร์พูลเนี่ย มันก็ดูมีความเข้มแข็งดูมีความคึกคักว่ารู้แหละว่าเกมเนี่ยมันต้องชนะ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  แต่ว่าเมื่อลงไปในสนามเนี่ยอ่ะอันนี้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องให้เครดิตกับทางฝั่งของฟูลแลมด้วยที่วางหมากมาค่อนข้างดีนะครับ วางแนวรับมาค่อนข้างต่ำแล้วก็ pressing สูงด้วยในบางจังหวะในบางครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยลิเวอร์พูลจะเห็นได้เลยว่าเมื่อคืนที่ผ่านมามีจังหวะการเปิดบอลผ่านบอลค่อนข้างเยอะมากในครึ่งเวลาแรก แต่เป็นการผ่านแบบขวางสนามครับ ไม่ค่อยผ่านแบบขึ้นหน้าเท่าไหร่ โอเค ถ้าจะผ่านแบบขึ้นหน้า ส่วนใหญ่จะเป็นบอล direct จากทั้งฟานไดจากทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนที่ในครึ่งเวลาแรกต้องยอมรับว่าแทบจะไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่นะครับ โชคดีที่มาได้ฟรีคิก ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นครับ พอเป็นช่วง สิบ นาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาแรกอยู่ดีก็แผ่วไปซะดื้อๆช็อตไปซะดื้อๆครับ ปล่อยให้ฟูลแลมตั้งเกมได้ แล้วก็เริ่มทำเกมบุกเข้าใส่ เริ่มทำเกมรุกเข้าสู่กรอบเขตโทษของลิเวอร์พูลมากขึ้น จนสุดท้ายครับก็ นำมาสู่การเสียประตูจนได้ครับ จริงๆ จังหวะเนี้ยถ้าให้เท้าความไปเนี่ยโอ้โหมันมันมันชี้เป้าได้หลายคนเลยครับอ่าเริ่มมาตั้งแต่อ่าไรอันกราเฟนแบกไปเสียฟาวแบบไม่น่าเสีย จากจังหวะที่ตัดบอลได้แล้วควรจะโต้กลับได้แล้ว ดันจับบอลยาวไปแล้วก็โดนตัดแล้วก็ต้องไปตัดฟาวเขาจนสุดท้ายเสียเป็นฟรีคิกสุดท้ายเหมือนจะเคลียร์ได้เสียเป็นเตะมุมโน่นนี่นั่นสุดท้ายจาเรลควานซ่าเตะสาดยาวแบบไม่ดูตาม้าตาเรืออีกทั้งๆที่จังหวะนั้นมันมันสามารถเซตบอลได้ถ้าใครไปย้อนดู มันสามารถเซตบอลได้เพื่อนร่วมทีมยังยังอยู่เต็มเลยครับในแดนตัวเองแต่จาเรลควานซ่าเลือกที่จะเปิดสาดยาวขึ้นมา จนสุดท้ายเนี่ยมันเสียบอลแล้วก็นำมาสู่การเสียประตูจนได้ ซึ่ง ก็หละหลวมอีกครับเสียสมาธิไปนิดเดียวเอง สุดท้ายเสียประตูตีเสมอจนได้ จบเกมครึ่งเวลาแรกเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแบบน่าผิดหวังแบบน่าหงุดหงิดยอมรับเลยตามตรงว่าณตอนนั้น คิดว่าโดนอีกแล้วครับ คิดว่าโดนอีกแล้ว คิดว่าไม่รอดแล้ว เพราะว่าลูกเกมครึ่งเวลาแรก ไม่ดีเลยครับโอเคมันมันอาจจะมีช่วงช่วงต้นต้นเกมที่มันดูดี แต่ว่าถ้าไปนับดูจังหวะการเข้าทำก็ต้องบอกว่ามันน้อยจริงๆ ถ้าไม่มีฟรีคิกของเทรนต์ก็ต้องยอมรับว่าแทบจะทำอะไรฟูลแลมไม่ได้เลยอ่ะแต่ว่าครึ่งเวลาหลังอันนี้ก็ต้องชม เมื่อทำดีขึ้นก็ต้องชมครับ เพราะว่าลงสนามมาด้วยความ คึกคักแล้วก็โชคดีครับที่ประตูของไรอันกราเฟนแบกมันมาถูกที่ถูกเวลาพอดี มาในช่วงต้นของครึ่งเวลาหลังทำให้ สถานการณ์ของทีมมันมันเบาลงครับ มันคลี่คลายลงแล้วทีเนี้ยมันทำให้นักเตะลิเวอร์พูลดูมีสมาธิแล้วก็มีสติมากขึ้น ไม่พลาดง่ายๆ ไม่พลาดโง่ๆเหมือนครึ่งเวลาแรกอีกสุดท้ายนำมาสู่ประตูที่ สาม ของดิโอโกโชตาปิดกล่อง โอเค อาจจะต้องเช็ค วี เอ อาร์ นิดนึง แต่ว่าสุดท้ายไม่ล้ำก็คือไม่ล้ำนะครับ จะปลายทงปลายเท้าอะไรไม่รู้หละไม่สนเช็คมาแล้วไม่ล้ำคือเป็นประตูนำ สามหนึ่ง แล้วก็ปิดเกมด้วยชัยชนะแบบ กลายเป็นง่ายดายสำหรับลิเวอร์พูลครับ นับเฉพาะครึ่งเวลาหลังนะ ครึ่งเวลาแรกอาจจะดูอืดๆนืดยืดหน่อย แต่ว่าสุดท้ายก็เอาตัวรอดมาได้ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ทำได้ตามตามเป้าครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แฟนบอลหลายคนอาจจะแบบวิพากษ์วิจารณ์ โอ้โห เล่นไม่ได้เรื่องเลย คนนั้นอย่างนี้ คนนี้อย่างงน ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากครับ ดูแค่ผลลัพธ์พอครับ ณ ตอนนี้ไม่ต้องไปสนใจใดๆทั้งสิ้น หัวจิตหัวใจของนักเตะทั้งทีม หัวจิตหัวใจของเจอร์เกนคล็อปเอง อยาก อยากทำให้มันออกมาดีแน่ๆครับ แต่ณตอนนี้มันมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้ทุกอย่างมันไม่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ณ ตอนนี้ครับผลการแข่งขันสำคัญที่สุดครับ จะชนะด้วยวิธีการแบบไหนไม่รู้ล่ะ แต่ว่าเก็บสามแต้มให้ได้ แล้วก็ทำได้อีกหนึ่งเกมแล้วนะครับ ทำให้พวกเรายังคงอยู่ในเส้นทาง Man of the Match เมื่อคืน ถ้าโดยส่วนตัวผมคิดว่าเป็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้ หรือไม่อีกคนก็คือโคดี้กักโปครับ คนนี้ต้องต้องได้รับคำชมครับ เพราะว่าช่วงหลังฟอร์มดีจริงๆครับ อย่างที่บอกไปเมื่อวานครับ เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งคนในส่วนน้อยเลยครับ ที่ช่วงหลังลิเวอร์พูลฟอร์มตกทั้งทีม แต่เป็นโคดี้กักโปแหละครับ นี่คือคนเดียวที่ยังฟอร์มดี แล้วก็กลับมาเรียกความมั่นใจได้อีกครั้งหนึ่งครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่เจ้าตัวเล่นทางฝั่งซ้ายแล้วก็ทำผลงานได้ดีครับ น่าจะเป็นตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดแล้วล่ะ ทีนี้ก็อยู่ที่เจอร์เกนคล็อปละ จะ จะกล้าสลับเขาอีกไหม จะจับเขามาลงเป็นมิดฟิลด์อีกไหม ไปยืนหน้าเป้าอีกไหม ไปยืนหน้าขวาอีกไหม ก็แล้วแต่เจอร์เกนคล็อปเลยครับ แต่ว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดณตอนนี้คงต้องยอมรับแล้วครับว่าเขาเหมาะที่จะเล่นกับกองหน้าทางฝั่งซ้าย แล้วก็เลี้ยงตัดเข้ามานะครับ เมื่อคืนก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับ ช่วยเกมรับได้เยอะ ลงมาช่วยเกมรับ ลงมาลงไป ขึ้นไปเติมเกมรุก ลงมาล้วงบอล ลงมาเก็บบอลพลิกบอลไปกับบอลได้ดี ค่อนข้างทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ อีกคนก็คือเทรนต์ครับ มิติในการวางบอลในการออกบอลของเทรนต์ยังคงเป็นสิ่งที่ทีมขาดไม่ได้ครับ ก่อนหน้านี้ไม่ว่าใครจะถูกวิพากษ์วิจารณ์อะไรแบบไหน เทรนต์ไม่จำเป็นแล้วขายทิ้งได้เลย โอ้ยไม่ต้องลงแล้วเอาคอนเนอร์แบรดลีย์ลงได้เลยไอ้เจ้าหนูแบรดลีย์มันดีจริงครับ แต่ว่าสุดท้ายครับ เทรนต์ต่อให้จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เอาเกมรับแบบไหน ไม่เอาเกมรับยังไงก็ตามสุดท้าย วิสัยทัศน์หรือว่า vision ในการ ในการออกบอลของเทรนต์ครับ ยังคงเป็นประโยชน์อยู่ครับ ในเกมที่มันอึดอัดอึดอัดแบบนี้เนี่ย แล้วก็ในในช่วงที่ทีมมันฟอร์มไม่ดีแบบนี้เนี่ย บอลจากเท้าของเทรนต์มีส่วนสำคัญกับทีมจริงๆครับ ชั่วโมงนี้ขาดใครก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละครับ เอาละครับ ลุยกันต่อฮะกับอีก ห้า นัด หก นัดที่เหลือครับ ไปไปมาๆนี่คือ ห้า นัด หก นัดสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปแล้วนะครับ ฉะนั้นครับ เลิกคิดมากครับ เลิกด่าทีมครับโอเคมันบ่นได้ล่ะเกมไหนไม่ดีก็บ่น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 แต่สุดท้ายครับ กลับมาเชียร์กันเหมือนเดิมครับ โค้งสุดท้ายจริงๆแล้วมีความสุขแล้วก็เสพช่วงเวลาแบบนี้ไปพร้อม ๆ กันเหมือนที่เหมือนที่ย้ำทุกครั้งครับว่า ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะจบแบบไหน นี่คือ กำไรที่สุดของพวกเราแล้วครับ แล้วมาร่วมส่งท้ายกับเจอร์เก้นคล็อปไปด้วยกันนะครับ หวังว่าสุดท้ายแล้วเส้นชัยมันจะเป็นเราที่เข้าเส้นชัยนะครับเอาละครับ วันนี้หมดเวลาแล้วแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในวันที่มีฟุตบอลทำการแข่งขันนะเดี๋ยวเรากลับมาพูดคุยกันนะครับคิดเห็นยังไงกับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ